ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ซาลาห์ยังไม่พร้อม แบดลี่และโกเมสหายไปไหน ห้าข้อจากการซ้อมมื้อแรกของลิเวอร์พูลก่อนดวลเบิร์นลีย์ ลิเวอร์พูลลืมความผิดหวังที่แพ้ให้อาร์เซนอลในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเดินหน้าทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์พบเบิร์นลีย์ที่สนามแอนฟิลด์วันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ หงส์แดงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเก็บ สาม คะแนนให้ได้ เพราะหากพวกเขาพลาดอีกครั้งงานนี้โอกาสที่จะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลพลิกแซงหน้าก็มีมากเลยทีเดียว ดังนั้นแมตช์นี้เจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นต้องเน้นลูกทีมให้กลับมาโชว์ฟอร์มแกร่งอีกครั้งหลังฟอร์มหลุดในแมตช์กับเดอะกันเนอร์ อย่างไรก็ตามในการลงซ้อมเป็นทีมวันพฤหัสบดีสาวกเดอะคล็อปอาจรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เพราะโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังไม่สามารถลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทัพได้ ขณะเดียวกันยังมีนักเตะคีย์แมนบางคนไม่มีชื่อซ้อมด้วย หนึ่ง ยังไม่เห็นซาลาห์ซ้อมกับทีมหนึ่งในความหวังของแฟนบอลหงส์แดงก็คือการได้เห็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ฟิตสมบูรณ์กลับมาไล่ล่าตะข่ายคู่แข่งในเกมช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่ดูเหมือนความหวังของพวกเขายังคงต้องลุ้นกันต่อไป บางโมเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นชุดใหญ่ที่ไม่ได้ลงสนามฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเหตุผลก็คือนักเตะยังคงอยู่ในโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนตัวที่โรงยิม แต่สัญญาณในเชิงบวกก็คือนักเตะเพิ่งจะโพสต์ภาพผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะ King of Egypt ไม่ได้ช่วยทีมใน สอง แมตช์สำคัญนั่นก็คือเกมถล่มสิงโตน้ำเงินครามเชลซี และแมตช์แพ้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่สำหรับเกมรับมือเบิร์นลี่ยังไม่ชัวร์ว่าสตาร์หมายเลข สิบเอ็ด จะได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า งานนี้ต้องลุ้นกันต่อไป สอง แบดลี่และโกเมสหายไปไหน สำหรับตอนนี้ต้องยอมรับว่าเดอะเรดเจอวิกฤตผู้เล่นตัวหลักโดนโรคเรี่ยงเล่นงานมากมาย ล่าสุดเตียโกอาคันตาร่าก็มาเจ็บซ้ำอีกรอบ งานนี้ทำเอาคล็อปต้องกุมขมับอีกครั้งแน่นอนว่าเตียโก้กับโดมินิค โซโบสไลไม่สามารถลงสนามร่วมซ้อมกับทีมได้ ขณะเดียวกันคอเนอร์แบดลี่ก็ไม่ได้ร่วมซ้อมเนื่องจากยังอยู่ในช่วงทำใจ จากการที่ต้องสูญเสียคุณพ่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันโจโกเมสซึ่งได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากการเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรับ โดยเฉพาะแบ็กซ้ายก็ไม่เห็นอยู่ในสนามซ้อมเช่นกัน โดยการหายไปของนักเตะยังไม่มีการเปิดเผยว่าเกิดจากอะไร นอกจากนี้คล็อปยังได้เปิดเผยเกี่ยวกับอาการของเจลมาติปสเตฟานบายสติดและเบนโดกยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอีกนาน สาม ดาวรุ่งร่วมซ้อมเพียบ การที่ลิเวอร์พูลผู้เล่นกองหลังและกองกลางหลายคนนั่นทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันจำเป็นต้องดึงบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งในอะคาเดมี่เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ แอคซ่า Training Center บรรดาหงน้อยวัยขบพอไม่ว่าจะเป็นบ๊อบบี้คลาร์ก เจมส์แมคคอนเนล และเคทกอร์ดอน ซึ่งพวกเขาเคยได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่มาแล้ว มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ดาวรุ่งเพื่อนร่วมรุ่นอย่างลูวิสคูมาส เจเดนแดนช์ คัลลัมสแกนลอน เทรเอนโยนีและคอร์เนลมิสควียตในทวารอนาคตไกลก็ได้รับโอกาสจากบอสให้ร่วมฝึกซ้อมกับแข้งซีเนียร์ด้วย แน่นอนว่านี่ถือเป็นโอกาสทองสำหรับพวกเขาที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพวกรุ่นพี่ และหากทำผลงานได้ดีก็มีลุ้นที่ก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลัก เหมือนแบดลี่ เจเรลคอนซ่า หรือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้ ซีเอนโดกลับมาลุยเต็มสูบ ในช่วงที่ลิเวอร์พูลไม่มีวาตารุเอนโดผลงานของทีมอาจไม่ได้ระส่ำอะไรมากนัก แต่มันทำให้คล็อปมีตัวเลือกน้อยในแดนกลาง และส่งผลให้อเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ต้องรับภาระหนักอยู่คนเดียว สำหรับปัจจุบันยอดแข้งจากแดนอาทิตย์อุทัยกลับมาร่วมทัพเดอะเรดเรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อแพ้อิหร่านตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ ต้องบอกเลยว่าเอนโดกลับมาทันเวลาพอดี เพราะทีมกำลังเจอวิกฤตแผงมิดฟิลด์เนื่องจากโซโบสไลและเตียโกโดนโรคเดี้ยงเล่นงาน ดังนั้นในแมตช์กับเบิร์นลีย์แน่นอนคล็อปคงใช้งานดาวเตะเลือดบุยชิโดทันที และคงทำให้แดนกลางของทีมมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ห้า ใครจะแทนโกนาเต้ แม้อิบราฮิมาโกนาเต้จะร่วมฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ตาม แต่เขาหมดสิทธิ์ช่วยต้นสกัดแน่นอน เนื่องจากติดโทษแบนหนึ่งแมตช์จากการโดนสองใบเหลืองในเกมบุกแพ้อาร์เซนอลช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สตาร์ชาวฝรั่งเศสกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแม้ในเกมกับอาร์เซนอล อีบูก็ทำผลงานได้ดี แต่น่าเสียดายที่ดันพลาดโดนไล่ออก นั่นทำให้คล็อปต้องทำการบ้านอย่างหนักว่าจะใช้งานใครคู่กับเฟอร์กิลฟานไดค์ถ้าตามหน้าเสือคงหนีไม่พ้นคอนซ่าซึ่งเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสจากบอสและแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ แต่ก็ไม่แน่ถ้าโกเมสไม่มีปัญหาอะไร และสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้ในวันศุกร์ งานนี้อาจจะได้เห็นเขาจับคู่กับกัปตันชาวดัตช์และแอนดรูโรเบิร์ตสัน กลับไปยึดแบ็กซ้ายเหมือนเดิม แอนดรูโรเบิร์ตสันพูดถึงโจโกเมส ทุกคนเห็นถึงคุณภาพของโจอี้และความหลากหลายในตำแหน่งที่เขาเล่น เขาสามารถเล่นได้ทุกที่ในแผงหลัง ผมจำได้ก่อนที่ผมจะได้รับบาดเจ็บเซนเตอร์แบ็กในเกมกับวิลล่า เขายังเล่นเซนเตอร์แบ็กอยู่เลย และผมคิดว่าเกมกับวูฟที่เขาต้องเล่นแบ็กขวา ซึ่งเขาทำได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง จากนั้นเขาก็เข้ามาเป็นแบ็กซ้ายและเขาก็ทำได้ดีมาก เขาทำได้ดีในทุกตำแหน่งที่เขาเล่นในฤดูกาลนี้ ซึ่งสำคัญมากที่จะมีนักเตะแบบนี้ ผมว่าต่อให้เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางหรือเล่นตรงไหนก็ตาม เขาก็น่าจะทำได้สบายๆ เขาเป็นนักเตะในทีมคนสำคัญ เพราะเขาสามารถครอบคลุมทุกตำแหน่ง และทุกตำแหน่งที่เขามีเขาไม่ลดคุณภาพเลย คุณภาพของเขาทำให้ทุกคนได้เห็น และผมคิดว่าเขาได้รับคำชื่นชมที่เขาสมควรได้รับแล้ว โจอี้ยอดเยี่ยมมากนับตั้งแต่ที่ผมมาที่ลิเวอร์พูล เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในแง่ของอาการบาดเจ็บเช่นกัน แต่ฤดูกาลนี้เขาทำได้ยอดเยี่ยมในทุกตำแหน่งที่เขาเล่น เขารักษาความฟิตไว้ได้ และเขาก็มีจังหวะบอลที่ดีด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ขอให้เขารักษามาตรฐานนี้ไว้นานๆ เพราะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีกว่าผมซะแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าเขาอาจจะดีที่สุดในทีมเลย ผมได้ยินทุกคนพึมพำว่าเขาทำได้ดีมาก เมื่อนำตัวเลขด้านต่างๆของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ไปเปรียบเทียบกับโรดี้และเดแคนไรซ์สองมิดฟิลด์โฮบอลที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกจะเห็นว่าเขาทำผลงานได้ดีไม่น้อยกับบทบาทที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดหลายเดือนก่อนเคยมีการกลัวกันว่าแม็กกาอาจจะมีปัญหากับจังหวะการดวลเมื่อต้องเจอกับกองกลางที่มีพละกำลังทางร่างกายสูงกว่าแล้วตอนช่วงแรกๆที่เล่นหน้าที่นี้แม็กอลิสเตอร์ดูมีปัญหาไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าว่าตัวเลข แปดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ คืออัตราชนะการดวลที่มากกว่าทั้งโรดี้และไรซ์สำหรับนักเตะที่ค่อนข้างตัวเล็กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเขากลับมีผลงานด้านการดวลลูกกลางอากาศที่ดีมากๆแม็กกาเอาชนะลูกกลางอากาศมากถึง สิบสอง จาก สิบห้า ครั้งนับตั้งแต่ที่หายเจ็บกลับมาลงเล่นได้หรือคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่ยอดเยี่ยมในจังหวะการดวลและการเล่นเกมรับมันสะท้อนถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาในช่วงหลังความไม่ยอมใครง่ายๆและความมุ่งมั่นทำให้แม็กกาเอาชนะการดวลแบบตัวต่อตัวได้ต่อเนื่องจนกลายเป็นส่วนสำคัญแทบเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปแล้วเกมชนะเชลซีสะท้อนถึงเรื่องนั้นได้ดีช่วง เก้าสิบ นาทีนัดนั้นแม็กอลิสเตอร์สกัดโดนบอลถึง หกจาก แปด ครั้งและชนะการดวลลูกกลางอากาศอีก สิบเอ็ด จาก สิบเก้า หนการลากบอลขึ้นหน้าเป็นจุดที่เขาเทียบกับนักเตะในตำแหน่งเบอร์ หก ชั้นนำของลีกไม่ได้เพราะเขาชอบผ่านบอลอย่างรวดเร็วทันทีที่ได้รับบอลเหมือนอย่างวาตารุเอนโดมากกว่า แม็กอลิสเตอร์ทำได้ดีกว่าไรซ์ในด้านการผ่านบอลขึ้นหน้าและการผ่านบอลที่เป็นจังหวะสำคัญ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลเครื่องติดอย่างรวดเร็วกับการสร้างแผงกลางชุดใหม่ที่เน้นการครองบอลมากกว่าเดิมโดยกองกลางหลายคนของลิเวอร์พูลมีความกระฉับกระเฉงมากกว่าซีซั่นก่อนตอนนี้การเสริมทัพนักเตะรายแรกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่มาอยู่กับทีมความสร้างสรรค์ในการเล่นของแข้งอาร์เจนไตน์กำลังถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพท่ามกลางช่วงที่เพื่อนมิดฟิลด์คนอื่นๆลงไม่ได้แต่ยังไงต้องรอดูต่อไปก่อนว่าแม็กอลิสเตอร์จะเป็นตัวแทนระยะยาวของฟาบินโญในตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอลหรือเปล่าอย่างไรเสียถือว่าลิเวอร์พูลมีกองกลางที่มีพรสวรรค์สูงมากๆที่เก่งพอจะโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ไม่ว่าในฤดูกาลหลังจากนี้เขาจะต้องลงเล่นในบทบาทไหนก็ตาม เดียเรโออาร์สรายงานว่าดีโก้ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดกำลังกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการเป็นหนึ่งในตัวเลือกของสโมสรลิเวอร์พูลสำหรับการเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกเขาต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เตรียมจะอำลาทีมไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ โดยเฮดโค้ชชาวอาร์เจนไตน์วัย ห้าสิบสาม ปีกำลังจะหมดสัญญากับตราหมีเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปและยังไม่มีวี่แววในการขยายสัญญากับสโมสรจนถึงตอนนี้อีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เอเย่นของซิเมโอเน่เองก็เคยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าซิเมโอเน่เองก็มีความสนใจและอยากที่จะย้ายไปคุมทีมยังต่างแดนนอกลีกลาลิก้าอีกด้วย ถ้าหวยออกมาเป็นดิโก้ซิโมเน่นี่เกินคาดจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะ แต่นี่คือคนละสไตล์กับการทำทีมของคล็อปเลย และนักเตะที่มีอยู่นี่คนละสไตล์การเล่นเลย แต่ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าจริงทีมจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนกันนี่ครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ